Good morning พิษณุโลกค่ะ นี่เราก็เอาจักรยานของโรงแรมมาปั่นเที่ยว ป่ะ แน่ <laughs> เลาะรอบเมือง โรงแรมที่เราพักก็อยู่ใกล้ๆวัดนะคะ อยู่ ริมแม่น้ำน่าน แน่ อ้าวเขาว่าปั่นข้างบนเหรอ โอ้หลานฉัน โอ้ <laughs> ปั่นขึ้นเนินไม่ไหว <laughs> พี่โกช่วยด้วย โกกี โกกีรอด้วย อะไรวะ แม่น้ำน่านยามเช้านะคะ พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ เดี๋ยวดิ <laughs> นี่นะคะแม่น้ำน่านของเรานะคะ ฝั่งตรงนู้นพระราชวังจันทร์ค่ะ อันนั้นร้านอะไรไม่รู้ดากอน โรงน้ำแข็งโกไอซ์ หลานหาย ไป ปั่นถีบไปต่อ <laughs> ถีบแบบอะไรวะ อายเขาแล้วลงมาทำไมเล่า แล้วลงมาไหมอ่ะ <laughs>
อันนี้เราก็ปั่นกันแค่จากโรงแรมนะคะ มาที่ศาลหลักเมือง ซึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำน่านแค่นั้นค่ะ
นี่มาแก๊งที่พัก <laughs> พี่โกอย่าไซโค้งขนาดนั้น ระวังรถด้วยแหม ไป เอ้า ก็มันมีเกียร์เหรอเนี่ย นี่ค่ะ พี่โกอยู่ไหนมาแล้ว โอ้นี่สวย พี่โกระวังรถ หลบซ้ายมาแล้วไม่ดูหลังเลยมีรถวิ่งตามหลังอยู่ ไปปั่นข้างในกันดีกว่าค่ะ เขามีทางต่อปะน่ะ ทางจักรยานนะคะ แต่มันสั้นแค่นี้ละ <laughs> อะไร คืออะไร นั่นนะคะ ฝั่งตรงข้ามคือโรงแรมที่เราพักนะคะ แล้วก็วัดใหญ่ก็อยู่ตรงนั้นเอง ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาค่ะริมน่าน วันนี้ตั้งใจก็คือว่าจะมา สวดมนต์ข้ามปี ก็เลยจองที่พักใกล้ๆกับวัดใหญ่ แล้วจะลงยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยชีวิต <laughs> ว้า ขำ นี่นะคะ คุณหลานไปนู่นอีกแล้วค่ะ ทิ้งป้าอีกแล้วค่ะ นี่ มีร้านกาแฟริมน่านค่ะ นี่ค่ะคุณลุงกำลังถ่ายรูปค่ะ เก๋
วันนี้ที่เรามานะคะ ก็เป็นวันที่ 1 มกราคม 2566 ค่ะ ทุกคนก็ออกมาทำบุญกันแต่เช้าเลย ทางที่เราขี่ไปเนี่ยนะคะก็จะเจอกับศาลหลักเมืองค่ะ
โกเข้าไปไหว้กัน ไปไหว้กันศาลหลักเมือง ไปค่ะ เราก็มาที่ศาลหลักเมืองนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เดี๋ยว ถ่ายภาพนิ่งก่อน
หลังจากเราไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จนะคะ เราก็ขี่จักรยานย้อนกลับไปยังศาลสมเด็จพระนเรศวรค่ะ
เดี๋ยวค่อยสักการะได้ตั้งแต่ 7 โมง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ศาลสมเด็จพระนเรศวรพระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่นี่เปิดให้เข้าสักการะได้ตอน 7 โมงถึงทุ่มหนึ่ง เหมือนเป็นค่ายเก่า นั่นคือพระราชวังจันทร์ค่ะ ส่วนนี้คือหลานเราเอง ปั่นจักรยานมามีแกบอกเบรกไม่อยู่ นี่โอ้มีพี่ปั่นจักรยานเข้ามาข้างในเหมือนกัน อากาศสดใสมากค่ะ
พระราชวังจันทร์นะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงประสูติค่ะ สำหรับภายในศาลของสมเด็จพระนเรศวรก็จะมีรูปปั้นพระนเรศวรนะคะ ในท่าหลั่งน้ำจากน้ำเต้าทอง เพื่อประกาศอิสรภาพค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปั่นย้อนกลับมาเพื่อจะข้ามสะพานหน้าวัดใหญ่นะคะ
นี่นะคะบรรยากาศยามเช้า
เพื่อเราจะไปไหว้พระพุทธชินราชกันค่ะ
อันนั้นคือวัดใหญ่นะคะวัดพุทธชินราช อันนี้คือวัดราชบูรณะ ทางมันแคบก็เลย เข็นเอาดีกว่าณจุดนี้ สะพานนเรศวร อันนี้คือสะพานนเรศวรค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เข้าไปกราบพระพุทธชินราชกันค่ะ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีปีใหม่ 2566 นะคะ